สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับมาพบกันตอนเช้าเช่นเคย เกือบเป็นประจำทุกวันนะครับ ก็แน่นอนครับเราตื่นมาก็ รับอากาศ สดชื่นในยามเช้า ทุกท่านก็มีภารกิจหลากหลายแต่สิ่งหนึ่งที่ เราตื่นขึ้นมาแล้วก็จะต้อง <coughs> ตรวจดูก็คือข่าวสารการบ้านการเมืองนะฮะ ผมก็เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็ เห็นข่าวสารเมื่อวานนะครับก็มี คนที่ มีชื่อเสียงในสังคมของเมืองไทยเป็นฮีโร่ของคนไทย ก็สนใจที่จะไปลงพรรคการเมือง ก็ปรากฏว่ามีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็น ต่างๆมากมายนะครับทั้ง ติชมทั้งแสดงความคิดเห็น ของตนเองนะฮะ การเป็นบุคคลสาธารณะเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการที่จะต้องยอมรับในการ มีการวิพากษ์วิจารณ์นะฮะซึ่ง ที่พูดไปนี้ไม่ใช่ใครครับก็คือเป็นคนที่มี วลี ติดหูของพวกเราก็คือว่าไม่ได้โม้นะครับ มันไม่ได้ผิดหรอกครับที่เราจะมา เป็นผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครสสจะเป็นตัวแทนของประชาชน แต่สิ่งหนึ่งที่นะครับบรรดาทุกท่านที่จะเหยียบย่างเข้ามาอยู่ใน เขาเรียกว่า วงการการเมืองนะครับก็ต้องหลีกหนีไม่พ้นคำวิพากษ์วิจารณ์ของ ประชาชนอันนี้คือเป็นสิ่งที่ เป็นเรื่องธรรมดานะครับเป็นเรื่องธรรมดา ก็มีคนไปแสดงความคิดเห็น ต่างๆมากมายนะครับว่าตรงนั้นไม่เหมาะตรงนั้นไม่ดียังไงอันนี้ก็คือจริงๆถ้าว่าตามสิทธิของทุกคนนะครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดได้นะฮะแล้วก็ทุกท่านก็มีสิทธิ์ที่จะทำในสิ่งที่ตนเอง ชอบและเห็นว่าดีแต่ว่า จะดีหรือ ชอบอย่างไรก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ ก็แน่นอนแล้วครับนะครับเขาเรียกว่า อุดมการณ์ทางการเมืองครับไม่ว่าเราจะเข้าไปใหม่ก็ตามนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะไปอยู่ณตรงนั้นน่ะมีความเป็นมาอย่างไรอันนี้สังคมก็เขาเรียกว่า รู้นะครับฉะนั้นก็คือการที่เราจะเข้าไปอยู่ในสังคมใดสังคมหนึ่ง ก็แน่นอนนะครับก็จะต้องถูก วิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติธรรมดา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ให้กำลังใจกันนะครับว่าการที่จะตั้งใจเข้ามาทำความดีอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะฮะแต่อย่างที่บอกนะครับ ผมเคยพูด สถาบันพรรคการเมืองไว้3ระดับก็คือ1ก็คือนักการเมืองที่ เข้ามาทำงานเขาเรียกว่าเพื่อ ธุรกิจส่วนตัวหรือผมใช้คำว่าเพื่อ business อันดับที่2ก็คือนักการเมืองที่เข้ามาทำเพื่อประชาธิปไตยนะครับก็คือทำนโยบายหรือมีแนวคิดที่จะพัฒนาบ้านเมืองอยากจะทำให้สังคมนั้นเป็นประชาธิปไตยนะครับก็ไม่ว่าจะความเป็นอยู่ในเรื่องสิทธิเสรีภาพนะฮะอันนี้ก็คือจะอยู่ใน เลเวลที่2ที่ผมเคยพูด และอีกเลเวลที่3ก็คือนักการเมืองที่เข้ามาจะทำตามอุดมการณ์ที่ตนเองอยากจะทำเห็นว่าน่าจะขับเคลื่อนไปทางนั้นทางนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าก็จะมีความเชื่อเข้ามาผูกโยงด้วยนะครับ ก็ แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองแบบไหนสิ่งหนึ่งที่จะต้องยอมรับก็คือการโดนวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมเป็นเรื่องธรรมดาของประชาธิปไตยนะครับก็เป็นสิทธิเสรีภาพตราบใดที่ยังไม่ได้ไป ล่วงละเมิดสิทธิของบุคคลอื่นก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้โดยเฉพาะคนที่จะมาทำงานทางด้านการเมืองก็คือมาเป็นคนของประชาชน ต้องยอมรับฟังเสียงของประชาชนครับถ้าเราเข้ามาแล้ว ถามว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรผิด จริงๆแล้วนะครับ การไปยืนในที่ใดที่หนึ่ง เพียงแค่คุณไปยืนนะครับยังไม่ต้องทำอะไรแล้วครับแค่ไปยืนเฉยๆ นั่นก็ได้ชื่อว่าแสดงออกทางเขาเรียกว่าจุดยืนแล้วฉะนั้นก็ไม่ต้อง วิตกกังวลไปนะครับว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ สิ่งที่น่าจะทำสิ่งที่นักการเมืองน่าจะทำคือเอาคำที่เขาพูดเหล่านั้นน่ะ มาวิเคราะห์ว่า คนที่เขาพูดมีเหตุมีผลหรือไม่ มันเป็นจริงอย่างที่เขาพูดหรือไม่ แล้วสิ่งที่เราจะไปทำนั้นทำไมมันไม่ได้รับการตอบรับหรือมันได้รับการตอบรับอย่างท่วมท้นอย่างล้นหลาม อันนี้ผมว่าเป็นหัวใจสำคัญมากกว่าการที่จะไปดูว่าเขาทำไมต้องมาตำหนิหรือวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งจริงๆแล้วคำพูดเหล่านั้นก็อย่าเพิ่งตัดสินว่านั่นเป็นการตำหนินะครับนั่นเป็นการเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกระจกส่องเงาเราถ้าคิดแบบนี้ผมว่า นักการเมืองที่เข้ามาใหม่ๆจะมีการเขาเรียกว่าพัฒนานะฮะจะไม่ เขาเรียกว่าเอาธงไปตั้งไว้ก่อนว่าเราทำดีแล้วสิ่งที่เราคิดมันดีแล้วเราจะทำอย่างนี้ผมว่าถ้าคิดแบบนี้โอกาสที่ท่านจะทำงานให้คนส่วนรวมเป็นไปได้ยากเพราะว่านักการเมืองเป็นตัวแทนของประชาชนฉะนั้นคุณต้องรับฟังประชาชนนะครับถูกต้องแล้วที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ ยิ่งถ้าเขาวิพากษ์วิจารณ์พูดเรามากแสดงว่าท่านเป็นคนที่อยู่ในความสนใจ ท่านเป็นคนที่ทุกคนคาดหวังนะครับอยากจะให้ทำในสิ่งที่ดีและถูกต้องตามที่คนส่วนใหญ่เขาต้องการฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่ใครนะครับหรือคนใดจะมีแต่คนพูดในทางที่ดีฉะนั้นสิ่งที่เราได้รับฟังจะเป็นกระจกสะท้อนให้เราได้เห็นอันนี้ผมก็พูดถึง พูดง่ายๆก็คือพูดถึงตัวเองด้วยนะครับก็คือเล่าให้ฟังด้วยถึง เพื่อนสมาชิกที่เข้ามาจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นนักการเมืองนานนะฮะเพิ่งลงมา สมัยนี้เป็นสมัยถ้าจะลงเปิดการสมัครแล้วก็มีการเลือกตั้งก็เป็นสมัยที่2เท่านั้นของพรรคแผ่นดินธรรมซึ่งสมัยที่ผ่านมาเราส่งผู้สมัครไป156 เขตทั่วประเทศไทยซึ่งก็ในสมัยนี้ถ้าสมมติว่ารัฐบาล ยังจะอยู่ครบเทอมก็อีกไม่นานอาจจะมีการเลือกตั้งซึ่งแต่ละพรรคก็ขยับกันแล้วนะครับมีการรับสมัคร ว่าที่ผู้สมัครสสก็เปิดหน้าเปิดตากันไปหลายท่านอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่า ช่วงนี้เป็นกระแสของ นักการเมืองหน้าใหม่ที่จะเข้ามา แสดงความสามารถแสดงวิสัยทัศน์อยากจะเข้ามาพัฒนาประเทศนะฮะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ ผมว่าความตั้งใจของทุกท่านก็จะเป็นอย่างนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกให้พี่น้องเราได้ทราบว่าการที่เราอยากจะเข้าไปในพรรคใดพรรคหนึ่งแล้วอยากจะทำในสิ่งที่เราอยากจะทำมันจะเป็นอย่างนี้นะครับพรรคการเมือง ถ้าเราอยากจะทำอะไรก็ตามเห็นว่าเป็นนโยบายอันดีสำหรับเรานะครับแต่ท่านไม่ได้สามารถที่จะเสนอให้เป็นนโยบายหลักของพรรคการเมืองที่ท่านสังกัด โอกาสที่ท่านจะขับเคลื่อน นโยบายที่ท่านคิดว่าดีแล้วนั้นให้เป็นรูปธรรมเป็นไปได้ยากนะฮะเป็นไปได้ยากเพราะอะไรเพราะเวลาที่ท่านจะนำเสนอสิ่งที่ท่านอยากจะทำนะครับในพรรคของท่านนั่นแหละนะครับคณะกรรมการของท่านเพื่อนของท่าน สิ่งหนึ่งที่เขาจะพูดก็คือถ้าเขาไม่เห็นด้วยเขาก็จะบอกว่าสิ่งนี้ยังไม่เป็นนโยบายของพรรค ซึ่งสิ่งนี้แหละครับจะเป็นอุปสรรคต่อนักการเมืองที่ เข้าไปใหม่ๆคิดว่ามันจะเป็นไปตามที่ตนเองคิดนะฮะอันนี้เล่าให้ฟังนะครับว่า ถ้าเราจะฝากความหวังไว้กับพรรคการเมืองถ้าเขาไม่ได้กำหนดไว้เป็นนโยบายเขียนไว้ในนโยบายโอกาสที่เราจะฝากความหวังไว้กับพรรคการเมืองนั้น เป็นไปได้ยากแม้แต่ว่าเขียนไว้อยู่ใน นโยบายของพรรคการเมืองบางอย่างยังไม่ถูกหยิบยกขึ้นมาทำเลยก็คือเอาไว้แค่เพียง PR ประชาสัมพันธ์หาเสียงนะฮะฉะนั้น ถ้าบอกว่าผมคิดว่าจะไปทำความดีต้องดูด้วยว่าครับพรรคที่ท่านเข้าไปทำนั้นนะมีจุดประสงค์หรือจุดยืนตามที่ท่านอยากจะเข้าไปขับเคลื่อนหรือไม่ ไม่ใช่อะไรครับหนึ่งก็คือเราจะได้ไม่ผิดหวังว่าทำไมเราทำไม่ได้ทำไมสิ่งที่เราคิดมันไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะฮะ ต้องเล่าให้ฟังนะครับว่า พรรคการเมืองนะฮะมาจากหลายหลายคนหลายท่านรวมกันเป็นพรรคการเมืองฉะนั้น จุดยืนของพรรคการเมือง กับจุดยืนของเราที่เข้าไปต้องตรงกันถ้าไม่ตรงกันโอกาสที่ท่านจะไปขับเคลื่อนนั้นเป็นไปได้ยากผมไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้นะฮะแต่ว่า ท่านต้องมี power จริงท่านต้องมีเขาเรียกว่า สามารถที่จะแสดงให้พรรคเห็นได้ว่านโยบายนี้น่าสนใจและที่สำคัญก็คือนโยบายนั้นต้องตอบสนองของประชาชนเป็นส่วนใหญ่ด้วย อันนี้ก็คือสิ่งที่ เราเล่าถึงประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับว่าทำไมพรรคแผ่นดินธรรมถึงมาตั้งพรรคแผ่นดินธรรมเพราะว่าเราเคยนำเสนอนโยบายผ่านพรรคการเมืองมาแทบจะต้องบอกว่าทุกพรรคละครับที่มีมาตั้งแต่มี การหาเสียงมา ไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ในสิ่งที่เราเสนอได้ฉะนั้นก็คือเราจึงบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเราขอทำหน้าที่เป็นพรรคการเมืองที่นำเสนอนโยบายที่เราคิดว่าเหมาะสมดีสำหรับสังคมไทยอันนี้ก็คือเป็นที่มาที่ไปของ พรรคการเมืองนะฮะฉะนั้นก็เล่าให้ พี่น้องทุกท่านได้รับทราบแล้วก็ท่านที่สนใจอยากจะมาทำพรรคการเมืองนะฮะก็คือคุณสมรักเนี่ยเอ่ยชื่อนิดนึง ก็คือมีเจตนาที่จะเข้ามาทำพรรคการเมืองแล้วก็ท่านก็คิดว่าท่านจะมาทำเขาเรียกว่าคุณประโยชน์ให้จังหวัดของท่านซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับคนที่เข้าไปสะท้อนปัญหาก็เป็นกระบอกเสียงให้ท่านนั่นแหละก็คือเพื่อจะเล่าให้ท่านได้ฟังว่าสิ่งที่ท่านคิดนั้น มันจะไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านคิดนะ อันนี้แหละคือสิ่งที่พี่น้องเขาเป็นห่วงแค่นั้นแหละครับเขาไม่ได้มีอะไรหรอกและเขาอยากให้ท่านขับเคลื่อนให้มันสำเร็จตามที่ท่านอยากจะทำนะฮะ อันนี้ก็คือจริงๆแล้วผมว่าสังคมไทยก็พอจะเข้าใจในเรื่องของสิทธิและเสรีภาพพอสมควรระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าก็ยังมีบางท่านก็ยังเขาเรียกว่ายังไม่เข้าใจในสิทธิอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะเป็นเรื่องปกติ เราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปครับเพราะว่าประเทศไทยนั้นบอกว่าเป็นประชาธิปไตยอยู่แล้วดังนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นโดยที่ไม่ไปละเมิดสิทธิของคนอื่นนั่นนะฮะก็คือใช้ถ้อยคำที่สุภาพแล้วก็ใช้เหตุผลในการที่จะอธิบายซึ่งผมคิดว่านะครับไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็น่าจะพอรับทราบและก็จะหาวิธีการในการที่จะนำเสนอนโยบายที่พี่น้องอยากจะทำนะครับวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังถึงพรรคการเมืองนะครับ แล้วก็ว่าที่ผู้สมัครใหม่ๆทั้งหลายนะฮะซึ่งจริงๆเราก็ใหม่กันทั้งนั้นนะฮะก็คือทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับวันนี้นโยบายวันนี้อาจจะไม่สอดคล้องกับอีก 2-3 ปีในวันข้างหน้านโยบายที่ผ่านมา 4-5 ปีที่แล้วก็ไม่อาจจะสอดคล้องกับณปัจจุบันนี้ฉะนั้นโลกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วฉะนั้นนักการเมืองก็ดีสังคมก็ดีเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเราก็ต้องมาหาจุดยืนในการอยู่ร่วมกันว่าณปัจจุบันนี้นะครับทิศทางในการจะเดินไปของสังคมไทย ควรจะยืนอยู่จุดณจุดใดของ สังคมในโลกนี้นะครับ วันนี้ก็ถือว่ามาพบปะกันตามปกตินะครับก็ ก็มาสะท้อนถึงข่าวคราวในบ้านเรานะครับวันนี้พูดถึงพรรคการเมืองในบ้านเรานะครับ ก็ฝากไว้นะครับว่าถ้าทุกท่านสนใจอยากจะสมัครเป็นผู้สมัครสสพรรคแผ่นดินธรรมสามารถติดต่อมาได้นะครับในเพจของสมาพันธ์ของพรรคแผ่นดินธรรมนะฮะแล้วก็พรรคแผ่นดินธรรมนั้นก็จะได้ประสานงานไปแล้วก็เราจะได้ขับเคลื่อนนะครับ พรรคการเมืองที่จะใช้ศีลธรรมนำชาตินะฮะอันนี้ก็คือมอตโต้ของพรรคแผ่นดินธรรมนะครับสำหรับวันนี้ ก็มาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับพี่น้องของพวกเราว่าการจะเข้าไปทำงานพรรคการเมืองนะครับเป็นตัวแทนของประชาชน สิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง ยอมรับก็คือรับฟังในสิ่งที่ประชาชนเขาพูดนะฮะซึ่งต้องยอมรับนะครับว่า ทุกวันนี้สื่อ มีความรวดเร็วนะครับแล้วก็ใครทำอะไรที่ไหนภายในวันเดียวหรือไม่ถึงวันก็สามารถที่จะรับรู้ได้แล้วแล้วก็สามารถกระจายข่าวไปได้ทั่วประเทศหรือก็ทั่วโลกก็ได้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่า ถ้าเราอยากจะได้อะไร นะฮะให้เราเข้าไปขับเคลื่อนเอานะครับจริงๆการฝากไปคนอื่นไปทำมันก็เป็นไม่เหมือนสิ่งที่เราทำนะครับพรรคแผ่นดินธรรมก็คิดอย่างนั้นนะครับว่านโยบายที่เราจะทำนี้เราเคยฝากพรรคการเมืองหลายยุคหลายสมัยแต่น้อยมากนะครับที่จะได้รับการตอบรับเพราะว่านโยบายของพรรคท่านเหล่านั้นไม่มีนโยบายในสิ่งที่เรานำเสนอนะฮะอันนี้ก็คือเป็นที่มาของพรรคแผ่นดินธรรมนะครับ ก็ ฝากทุกท่านนะครับถ้าอยากจะให้ข่าวนี้ไปถึงพี่น้องของคนพุทธเราก็ช่วยกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ใน YouTube ด้วยสำหรับวันนี้ก็มาพบปะพี่น้องเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ